พวกมันคือใครวะ ที่อยากจะมาวิ่งกับเรา ราชสีห์เมืองเหนือ เต้ เค ดี อาร์ การส่งสารท้าประลอง ที่กลุ่มของช่างเปียก ถูกท้าทายจากฝั่งเต้ เค ดี อาร์ ที่เป็นการท้าประลองความเร็ว โดยที่ต้องการแข่งกับช่างเปียกโดยตรงเตรียมรถให้พร้อม ข้าอยากรู้จักพวก เค ดี อาร์ และการมีประเด็น ที่กลุ่มช่างเปียกจะสะสาง และพูดคุยกับโจทย์ของตน ที่การมาท้าทายเช่นนี้ คนอย่างช่างเปียกไม่ยอมแน่ๆและการเผชิญหน้ากัน ระหว่างกลุ่มช่างเปียกกับ เค ดี อาร์ ที่มีการท้าทาย ในความต้องการอยากจะประลอง เพื่อสะสางปัญหาที่มีต่อกันเอ็งมีปัญหาอะไรกับข้าวะเอ็งทำลูกน้องข้า ยังทำเป็นไม่รู้อีก ถ้าเอ็งคิดว่าเป็นข้า เราก็มาดวลกัน และการตกลงการประลอง เพื่อเป็นการเคลียร์ปัญหาระหว่างกัน และจะจบลงด้วยการดวลความเร็ว ที่กลุ่มช่างเปียกได้รับคำท้า และจะวัดกับแก๊งที่ชื่อ เค ดี อาร์ นี่หรือว่าช่างเปียก เดี๋ยวมันจะได้รู้ ว่าพิษโลกไม่หมู ข่าวการประลองความเร็ว ที่ได้ดังกระจายไปทั่ว ของกลุ่มช่างดังทั้งสองกลุ่ม ได้เกิดมีปัญหาไม่ลงรอย และนัดเคลียร์ปัญหาด้วยการดวลความเร็ว พี่เปียก รู้ไหมที่พี่จะแข่ง คือช่างทำรถระดับแนวหน้าเลยนะ ต่อให้มันจะเป็นใคร และมาท้าข้าเช่นนี้ ข้าก็ไม่หวั่นสักคน ศักดิ์ศรีอันเหนียวแน่น ที่ช่างเปียกถือกว่าอื่นใด ก็คล้ายกับดาบสองคม ที่การไม่ยอมอะไร นั้นอาจจะทำให้ตนเสียเปรียบ และพ่ายแพ้ได้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เอ็งไม่ช่วยก็ได้นะ ช่วยสิช่างเปียก เราพวกเดียวกันอยู่แล้ว และการเริ่มโครงการ ที่จะทำรถออกไปประลอง ที่เป็นการร่วมมือของกลุ่มเทวดาเจ้าพ่อ ที่คอยช่วยและสนับสนุน ในการทำรถออกมาให้สมบูรณ์ และความพร้อมของกลุ่มช่างเปียก ก็พร้อมจะลุดเล่นประลอง ที่การเจอโจทย์ระดับนี้ ต้องมีความพร้อมกันอย่างเต็มที่ เพื่อหวังให้ได้รับชัยชนะกลับมา
Ku tak bisa bila jauh darimu. Ku tak bisa bila hidup tanpamu. Ku bahagia menjadi kekasihmu. Ku bahagia berada di sampingmu. Aku kecanduan, kecanduan kamu. Aku ingin
พวกเราโดนดักทำร้าย คาดว่าน่าจะเป็นพวกช่างเปียก และการสร้างเรื่องทุกอย่าง เพื่อทำให้เกิดความรุนแรง และยกระดับความขัดแย้ง ที่การลงมือทุกเหตุการณ์ ล้วนเป็นแผนการทางฝั่งของเบิร์ม และการประลองก็เกิดขึ้นณถนนเส้นหลักสำคัญ ที่จะใช้เป็นจุดรวมพล และนัดการแข่งประลองในครั้งนี้ โดยกลุ่มของช่างเต้ เค ดี อาร์ ที่มาพร้อมกันอย่างพร้อมหน้า และพกเก็บความแค้นในใจ ที่การถูกกระทำที่ผ่านมา ต้องถูกสาสางในค่ำคืนนี้ และกลุ่มเทวดาเจ้าพ่อกับช่างเปียก ก็ได้ตามมาถึงณจุดหมาย ที่มาพร้อมกับรถร่วมกันทำ เพื่อมาต่อกรกับช่างเต้ เค ดี อาร์ พวกเอ็งโกง ไหนบอกปัญหาทุกอย่าง จะจบด้วยการแข่งรถไง พวกข้าก็พร้อมแข่ง และพร้อมจบปัญหาทุกอย่าง ความเข้าใจผิด ที่คิดว่าเป็นช่างเปียก ได้กระทำทุกอย่างกับฝั่งตน จนช่างเต้อดทนไว้ไม่ไหว และระเบิดอารมณ์ระบายออกมา พวกเรา เตรียมรถออกมา และการเริ่มประลองความเร็ว ที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ ที่เป็นฝั่งของช่างเปียก จะแข่งประชันกับช่างเต้ เค ดี อาร์ เพื่อตัดสินปัญหาที่มีต่อกัน การออกตัวเริ่มขึ้น ที่เบียดตีคู่แบบสุดมัน และพยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมที่มี ในการหาจังหวะเพื่อให้ได้เปรียบ เพื่อแย่งชิงชัยชนะอย่างดุเดือด แต่ความเร็วของรถกลุ่ม เค ดี อาร์ ก็เริ่มทำงานในช่วงปลาย ที่เริ่มออกห่างจากรถของช่างเปียก และเริ่มเข้าใกล้เส้นชัยขึ้นเรื่อยๆ แต่ในเส้นทางข้างหน้าที่เบิ้มดักรอการมาของทั้งคู่ และคิดจะแก้แค้นฝั่งช่างเปียก โดยการดักยิงในระหว่างเส้นทาง แต่การเล็งไปที่ช่างเปียก ก็ทำให้กระสุนปืนด้าน และยิงไม่ออกด้วยมนต์อาคม ที่คุ้มของช่างเปียกอยู่ภายในตัว แต่เมื่อเบิ้มลองยิงฝั่ง เค ดี อาร์ กับปืนลั่นออกมาอย่างง่ายดาย จนทำให้ฝั่ง เค ดี อาร์ ล้มลง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้ทำให้ความขัดแย้ง เริ่มเพิ่มยกระดับความรุนแรง ที่กลุ่มของช่างเต้ เค ดี อาร์ ได้เคียดแค้นกลุ่มของช่างเปี๊ยกเป็นอย่างมาก มีใครกำลังปองร้ายเรา ต้องการรบใช่ไหม เดี๋ยวข้าจัดให้ มันต้องมีใครสักคน ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และการเริ่มต้นสงคราม ที่กลุ่มราชสีห์เมืองเหนือ ได้ถูกกระทำแบบไม่ไว้หน้าที่เหตุการณ์ทุกๆอย่าง คิดว่าเป็นฝีมือของช่างเปี๊ยกทั้งสิ้น